สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดสิบ Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาส่งมอบความสุขความสนุกครั้งใหม่ของพี่ชายท่านนี้ครับผม ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับความไว้วางใจที่ได้ให้เราดูแลนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาส่งมอบความสุขของพี่ชายวัยเกษียณอีกท่านหนึ่งนะครับ อ่า <coughs> ก่อนที่จะไปถึงรถคันนี้นะครับ เรามาเล่าเรื่องราวของพี่เขานิดนึงนะครับอ่าพี่ชายท่านนี้นะครับ ก็ inbox มาในเพจนะครับ มาปรึกษาเรื่องการอัปเกรดจักรยานพับคันเดิมที่มีอยู่ครับผม มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เคยมีรถพับเดิมอยู่แล้วอัปเกรดไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะมีความคิดว่า จะไปต่อดีไหม หรือจะพอแค่นี้นะครับอ่า เรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวสุดคลาสสิกเลยครับที่ผมจะเจอบ่อยๆกับลูกค้าที่มาปรึกษาเราทั้งลูกค้าที่ success และไม่ success นะครับอ่า คำว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย บางคนพอได้ยินแล้วมันเจ็บจี๊ดเลยเว้ยครับเจ็บจี๊ดเลยนะครับแต่ความจริงคือความจริงนะสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนคือ รถแต่ละรุ่นแต่ละคันแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีพื้นฐานอะไรที่ต่างกันเนอะ ถ้าเกิดมันไม่ต่างกันก็แปลว่าไม่ต้องมียี่ห้อนะครับด้วยความที่แต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่น เขาก็จะมีวัตถุประสงค์ในการดีไซน์ที่ต่างกันฉะนั้นเนี่ย <coughs> จักรยานเนี่ย พื้นฐานเลยคือ รถคันนี้ ออกแบบมาเพื่ออะไร การใช้งานแบบไหน อ่าพอเราไล่เลียงถึงพื้นฐานแล้วเราจะรู้ว่าเราควรไปต่อหรือเราควรพอแค่นี้สองอย่างนะครับหนึ่งคือความต้องการของเราสองคือพื้นฐานปัจจัยรถสองอย่างนี้มันแมทกันได้ไหม นะ แล้วงบมาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าสองตัวนี้จะแมทกันได้ขนาดไหนจะเข้ามาใกล้ขนาดนี้หรือเข้ามาชี้กันได้นะครับอ่า ทีนี้เนี่ย เราก็ให้คำปรึกษาไปตามความจริงนะครับ แล้วเราไม่ได้เป็นคนที่เน้นมุ่งเน้นขายของเราระห่ำถล่มทลายอยู่แล้วนะครับ ก็ <coughs> พี่เขานอนคิดอยู่พักหนึ่งแหละแล้วเขาก็ inbox กลับมาว่า โอเค ผมว่าผมเห็นดาวดวงใหม่ แล้วเขาก็ส่งรูปรถ ของพี่ชายท่านหนึ่งมานะครับ <laughs> คุณเห็นรถคันนี้คุณคิดถึงรถคันไหนอะครับ ถ้าคุณเพิ่งดูคลิปคุณอาจจะคิดถึงรถพี่ที่เมืองกาญจน์ใช่ไหม ใช่แล้วครับผมรถคันนี้เนี่ยผมต้องขอ reference เลยว่า พี่ชายท่านนี้เนี่ยก็เห็นรถของพี่ชายที่เมืองกาญจน์นี่แหละซึ่งเป็นพี่ชายวัยเกษียณเช่นกันนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพี่สนใจตัวนี้เลยทำสเปคทำราคามาให้พี่ดูหน่อย นะครับเราก็จัดการนะผมคุยกันเรียบร้อยแล้วก็โอเคพี่เดี๋ยวผมจัดการรายละเอียดให้นะครับแล้วก็นำเสนอตัวเลือกไปนะครับ รถสองคันเนี่ย ของพี่คันเนี้ยกับพี่ที่เมืองกาญเนี่ยครับต่างก็คือแยกเรื่องของยาง อ่าเพราะว่าพี่คนนี้บอกว่า ถ้าเสนอแบบนี้ผมขอเพิ่มยางสติ๊กไปอีกคู่แล้วกันก็เลยจบเป็นแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้เนี่ย ทำไมถึงเปลี่ยนใจนะครับก็ต้องเรียนแจ้งเลยว่า รถเนี่ยผมบอกเลย ถ้าคุณมีเงินแบบ unlimited อ่ะ คุณจะใส่เงินเท่าไหร่ก็ได้กับรถคันหนึ่งคัน โดยที่คุณไม่ต้องแคร์สายตาชาวบ้านเลยว่ารถคันนี้ พื้นฐานจะเป็นยังไง นั่นทำด้วยอารมณ์ล้วนๆความชอบล้วนๆ ความต้องการสะใจล้วนๆแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย อ่าถ้า passion มันไปต่อไม่ได้คุณจะมานองมองย้อนว่าทำอะไรลงไป อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราสื่อสารกับลูกค้าทุกท่านเสมอครับว่าเออ การใช้อารมณ์หรือ emotion ในการที่จัดการอะไรสักอย่างกับความต้องการเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ตอบสนองได้ดีแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดสมองที่มันมองเรื่องเหตุผลเป็นหลักอะมันโตกว่าขึ้นมาเนี่ยเราจะมาคิดว่าเฮ้ยทำอะไรลงไปวะอะไรเงี้ยอ่าซึ่งมันไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ละช่วงอารมณ์มันจะมีความแตกต่างกันเนี่ยผมเองก็เป็นผมมีรถคันเก่าคันหนึ่งที่ผมก็ทำผมมาเต็มเต็มที่อย่างผมอะแต่ผมก็จะมี limit ว่าคันนี้ผมพอแค่นี้นะ แล้วเราก็จะเก็บไว้ในความทรงจำ อ่าเพราะว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยคือเรามีต้นทุนจำกัดไงเราไม่ได้มีเงิน unlimited นะครับฉะนั้นก็คือทุกอย่างอยู่ที่ความเหมาะสมและอยู่ที่ตัวเรานะครับเชื่อตัวเองนะครับที่ดีที่สุดเพราะว่า ยังไงตัวเราก็คือตัวเรานั่นเองนะครับอ่ะมาพูดถึงคันนี้กันดีกว่า คันนี้เนี่ย มันเป็นยังไงทำไมถึงชนะใจเขานะครับก็ต้องบอกว่า รถคันเดิมของพี่เขาเนี่ยเป็นรถล้อใหญ่ เป็นล้อสี่ห้าหนึ่งนะครับคือไม่ใช่ล้อใหญ่มากคือล้อยี่สิบแหละแต่ล้อสี่ห้าหนึ่ง แล้วก็อัปเกรดไปพอสมควรแล้วแหละ ทีนี้เนี่ยถ้าจะใส่เงินเข้าไปเพิ่มเนี่ย พื้นฐานรถเดิมเนี่ย มันก็จะตันอยู่ประมาณหนึ่งเพราะว่าเป็นรถที่ออกแบบมาด้วยรถที่ราคาประหยัด ทีนี้ก็เลยโอเคงั้นผมขอข้ามจังหวะนั้นเลยแล้วก็ผมว่ามาดูรถคันใหม่ที่น่าจะมี performance ที่ดี ขี่สนุกแล้วก็พับเก็บได้เล็กง่ายๆนะครับก็มาถูกใจเขานี้แหละก็เลยคุยกันก็เลยเลือกเป็นเจ้า Dahon MiNi สามสี่เก้าที่เพิ่งมาใหม่แล้วก็อัปเกรดชุดขับกับเบรกแล้วก็ยางนะครับ อ่ารายละเอียดหลักๆทั่วไปเลยก็คือ Dahon MiNi สามสี่เก้าเนี่ยจะเป็นรถพับล้อสิบหกนิ้วเนอะที่มีช่วง ท้ายเนี่ยยาว ถ้าเราตลับเมตรวัด คุณจะตกใจว่าอ้าวท่อนหางเนี่ย จากตรงดุมล้อถึงกะโหลกเนี่ยครับมันยาวเท่ากับรถร้อยยี่สิบนิ้ว Dahon เลยก็คือพวกรถตระกูลอ่า Boardwalk Helios อะไรพวกนี้นะครับล้อสี่ศูนย์หก แล้วก็ช่วงหน้าก็จะ สั้นหน่อยนึงด้วยคันที่รถสิบหกนิ้วนะ รถคันนี้ก็เลยทำให้มี balance ที่ดีคือน้ำหนักเนี่ยจะลงค่อนข้างตรงกลางหน่อยนึงแล้วหางที่ยาวเนี่ยแนวเบี่ยงโซ่มันก็จะลดลงตามความยาวของหางถ้าหางคุณสั้นเนี่ยแล้วคุณเปลี่ยนเกียร์เยอะแนวเบี่ยงโซ่เนี่ยมันก็จะเอียงเยอะเนี่ยเพราะว่าคุณมาอยู่ตรงตำแหน่งที่มันใกล้กับกะโหลกนะครับทีนี้หางมันยาวก็คือแนวเบี่ยงโซ่จะน้อย จะช่วยลดอาการกระพือของโซ่ แล้วก็ช่วยลดการที่โซ่ขึ้นไปปีนเฟืองเบอร์อื่นที่ไม่ต้องการนะครับ อันนี้คือจุดเด่นหลักๆเลยของเจ้าตัว มินิสามสี่เก้าและในส่วนที่สองที่ผมบอกคือคันนี้รองรับการใส่หน้าจานสองใบ ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดว่าพี่เขาอยากขึ้นเขามันก็จะไปต่อได้ เนี่ยคือพื้นฐานที่ดีของรถจักรยานที่ดีมากๆหนึ่งคันนะครับอ่า ทีนี้คันนี้อัปเกรดชุดขับด้วย อ่านะครับ เนื่องจาก ชุดขับที่ติดรถมาเนี่ยมันก็ใช้งานได้ดีแหละ แต่ว่าถ้าเราอัปเกรดชุดขับที่มันเป็นมาตรฐาน มาตรฐานโลกเอางี้กันอ่ะที่ชิมาโน่มันก็จะแข็งแรงกว่านะครับ แล้วก็มีความ smooth ในการเข้าเกียร์มากกว่านะครับ เป็นสิ่งที่ผมบอกทุกคนเลยว่ามันสัมผัสได้จริงๆนะครับ ต่อมาเรื่องของเบรกนะครับ ก็แน่นอนครับพี่เขาไม่อยู่ใกล้ผมหรอกเขาอยู่ไกล เขาก็อยากให้รถที่มีความปลอดภัยสูงๆ เบรกสั่นได้ก็เลยเลือกเป็นชุดเบรกไฮดรอลิกนะครับของชิมาโน่สุดท้ายก็จะมีสองเรื่องคือเรื่องบันไดกับยางเนอะบันไดเนี่ยก็แน่นอนครับต้องการให้รถมันเล็กก็ถอดได้ก็จะดีกว่าแบบที่พับๆนะครับ แล้วก็ลื่นกว่าด้วย ในส่วนของยางก็ต้องการความสนุกที่มากขึ้นก็เลยเลือกเป็นยาง slick นั่นเอง เพราะคันเดิมที่ส่งมาจะอัปเกรดเนี่ยก็เป็นยาง slick เหมือนกันนะครับอ่าคันนี้ก็จบประมาณนี้แล้วก็มีกระดิ่งที่เราแถมให้เป็นของ Cat Eye นะครับ แล้วก็ขาตั้งกับปลอกกันรอยอ่านที่เรามีจัดการให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเอากล้องมาถ่าย ให้ชมกันใกล้ครับว่าเจ้า Dahon MiNi สามสี่เก้าคันนี้นะครับ detail ต่างๆเป็นไงบ้างครับผมไป มาชมกันครับว่า คันนี้นะครับเป็นอย่างไรกันนะครับ อ่า ถ้าใครมาดูวิดีโอช่วงนี้เนี่ย ที่ผมเพิ่ง on คลิปไปเนี่ยก็อาจจะเห็นรถรุ่นนี้เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่กระแสค่อนข้างดีและเพิ่งมาใหม่นะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนนะครับ อ่า โดยหลักแล้วเนี่ย cockpit ของเจ้ามินิสามสี่เก้าเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปลอกแฮนด์โฟมที่มีความนุ่มระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่นุ่มย้วยเหมือนกับปลอกแฮนด์หนาๆแต่ว่าจับแล้วไม่แข็งข้อดีคือการไม่ใส่ถุงมือขี่จักรยานเนี่ยจับปลอกแฮนด์โฟมเนี่ยมันจะกระชับแล้วมันจะไม่ลื่นมือนะครับ แล้วก็ซับเหงื่อได้ดี แต่ว่าก็อาจจะต้องมีการเช็ดเช็ดบ้างนะ อ่าเบรกก็เป็น Shimano เอ็ม ที สี่ศูนย์หนึ่งทับสี่หนึ่งศูนย์ ครับก็คือ Shimano Alivio ที่กำลังเบรกดีมากนะครับในราคาที่เบาๆเพียง สองพันห้าร้อย บาทครับผม มือเกียร์ก็เลือกเป็น Deore นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมือเกียร์ signature ของเราเลยสำหรับเก้า speed นะครับ คือถ้าเป็นมือเกียร์ที่ดีที่สุดที่เป็นของใหม่ในราคาประหยัดมากเนี่ยต้องบอกเลยว่า Deore ตัวนี้คือดีที่สุดแล้ว ในตลาดที่มีตอนนี้นะครับ แล้วก็กระดิ่งแล้วก็จัดการแถมของ Cat Eye ให้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาต้องใช้แหละ คือคนที่ขี่รถในสวนสาธารณะเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกที่คุณจะเจออะไรที่มันกีดขวางนะก็มีกระดิ่งไว้เตือนเพื่อนๆน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ แล้วเก็บสายเรียบร้อยนะครับตามแบบของเรา พอเราเปลี่ยนเบรกไฮดรอลิกเนี่ยเราเปลี่ยนสายหมดเลยนะต้องรื้อทั้งแยกทั้งแผงเลย ถือถ้ารื้อแล้วเราพันไม่แน่นเนี่ยมันก็จะบวมๆไม่เรียบร้อยคราวนี้เราพันให้แน่นๆเลยนะครับ มันก็จะเรียบร้อยนะครับ สายก็ตัดให้พอดีขนาดไม่มีเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นคาลิปเปอร์เบรกของ Shimano Alivio นะครับที่เป็นตัวน้ำมันนะครับ ใบจานเบรกใช้ของเดิมนะขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบมิลนะครับคันนี้เปลี่ยนยางเป็น Schwalbe Kojak นะก็จะเห็นยางที่เป็นยาง slick โลโก้ใหญ่ๆดุดันเหมือนรถ เอฟ วัน นะครับ ส่วนล้อเนี่ยจะเห็นว่าล้อของเราไม่ค่อยอัปเกรดกันเนอะคือต้องบอกเลยว่าพื้นฐานของรถรุ่นเนี่ยล้อมันมาดีมากอยู่แล้วนะ อ่าผมเลยไม่ค่อยเชียร์ใครอัปเกรดล้อนะอันนี้บอกเลยยกเว้นว่าใครอยากได้ล้อขอบสูงมากอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการล้อขอบสูงนะผมบอกเลยว่าตัวที่ติดรถมาเนี่ยแม่งเยี่ยมโคตรๆแล้ว รถก็มีการขัดเคลือบสีให้ทุกคันเพื่อให้ดูแลได้ง่ายนะครับ มีติดการโซ่ตกเพิ่มให้ทุกคันนะครับ เป็นของขวัญของเราเพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับ อ่าโซ่ก็เป็น Shimano เอช จี เก้าสิบสาม นะ เอ็กซ์ ที เก้า Speed ตัวท็อปนะครับ บันไดก็เป็น Velcro นะครับอ่าถอดได้สีดำ เฟืองท้ายก็แน่นอนครับผม เป็น Shimano Alivio นะครับ สิบเอ็ด สามสอง ทีนผีก็ Shimano Sora อาร์ สามพัน เอส เอส นะครับขาสั้น เฟืองท้ายเนี่ยเราใส่สามสิบสองเพราะว่าอยากให้เลนมันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะของเดิมมาให้ยี่สิบแปด นะครับ แล้วล้อเป็นสี่ สามสี่เก้าเนี่ยมันโตกว่าล้อสิบหก สามจุดห้า ตีนผีไม่ค่อยลากพื้นแล้วฉะนั้นเนี่ยเราจะใส่เฟืองโตได้สบายๆเลยนะครับ อ่าต่อมามีเรื่องไหนอีกคือไหม ก็ยังใช้เบาะเดิมกับอันเดิมนะเพราะว่าให้มาดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนมันตอนแรกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะมีปลอกกันรอยหลักอานที่เราแถมให้นะเป็นพลาสติกช่วยลดการเป็นรอยของหลักอานเป็นเส้นๆนะตอนนี้ก็บอกว่าหลักอานก็จะสวยกับคุณไปนานเลยครับผม ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราใส่น็อตให้นะครับพอดีวันนี้รีบถ่ายคลิปเพราะเดี๋ยวต้องรีบทำงานอื่นต่อนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะครับผมก็ได้เราร่วมโครงการนะครับ limited ฉลองสิบปีของเราด้วยนะครับขออนุญาต หาเราก็หาแสงหน่อยนึงนะครับนี่ อ่า ก็จะเป็นเพลทสแตนเลสนะครับของเรานะครับแล้วก็พี่ชายท่านนี้ก็เลือกเบอร์หกสิบสองนะครับ แสงไม่เข้าเลยครับ <laughs> เฮียแสงไม่เข้า อ่า โอเคอันนี้ชัดขึ้นนะครับก็เป็น number หกสิบสองนะครับ อ่า ขาตั้ง Dahon ตรงรุ่นก็จะดีมากตรงที่พับแล้วมันไม่ตีไปดิสเบรกนะ จริงๆของแถมเลยเลยพวกนี้นะครับ เราจะมีการคัดเลือกอยู่แล้วนะครับคือไม่ใช่ว่าเราจะแถมอะไรกันไป แบบอยากแถมก็แถมอะครับ ไม้แบบส่วนใบก็จะมีความคิดเยอะนะครับบอกเลยนะครับคิดเยอะมาก นะครับอันไหนที่ใช้ได้เราก็ดูแลให้อันไหนที่ใช้แล้วเราคิดว่าไม่เหมาะนะครับ เราประมวลผลแล้วแหละว่ามันไม่เหมาะเราก็จะแจ้งลูกค้าก่อนว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะ อ่าอันนี้ได้ใช้ชัวร์ๆพี่แถมให้ดีกว่าครับประมาณนั้น อาจจะดูไม่ฟู่ฟ้าแต่บอกเลยว่าใช้งานได้จริงนะครับทุกรายการที่เราจัดการให้ นะครับผม โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านลูกค้ามากๆเลยสำหรับความไว้วางใจที่เราได้ดูแลและก็เข้าร่วมโครงการของสิบปีครับเป็น number หกสิบสองนะครับขอขอบคุณมากๆเลยครับ อ่า อันสำหรับคลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรจะพูดกันแล้วครับผม <laughs> ก็เพื่อนๆรับชมกันถ้าชอบข้อมูลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับก็ อยากให้ช่วยกระจายข้อมูลที่ดีออกไปให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับแล้วก็ใครอยากติดตามรถคันใหม่ๆเรื่อยๆที่มีตลอดเวลานะครับของเราก็สามารถกด Subscribe ได้นะครับจะได้มีการติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับมีอะไรใหม่มีอะไรอัปเดตก็จะได้ทราบข้อมูลกันนะครับโอเคงั้นคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ